น้ำเหมือนแนวสิปิดยอดเลยเด้
เอามันปิด
อย่างทางคุณอีหยังน่าสูคือมีหลายเครื่องแท้
เคียงนี้เพิ่นไล่สดครับ
ตะกี้มันไปอยากเห็นยูทูบเลยนี่เพิ่น
เงินเข่าซะแล้ว
เงินเงินเขาเพิ่นมาแล้วบัดเนี่ยหายใจออก
เอากับพี่เปาผ้าเฮ็ดเนาะ
แม่แม่แม่
ว่ามันเอาบุญครับ
ฟ้าไหนวิเศษฟ้าไหน
อย่างนี้ว่าอะไรนี่
ฟ้าไหน
นี่เสียได้สี่พันนี่ไปซึ่ง
ฟ้าให้โอ้ยโอ้ยขนาดบอกกับแม่ยังเหรียญมุกอยู่
วิเศษ
อยู่ศรีสะเกษอยู่
ฟ้าให้ว่าซั่น
อำเภอหยังเมืองหมดแล้ว
สมพร
ก็ก็ยิน
อุทุมพรอุทุมพร
อยู่กันกันครับ
แม่เนาะติแจก
เอานี่เขาแล้วไหมหิวพี่กินเขาก่อน
ฮะผมเลยกินเขาแล้วแต่ผมถือกล่องอยู่กินบ่ได้
นานูดเอาเหล็กให้หนูแน่
ขอแซมเปิลก่อน
นี่จ้า
นาทีนึงได้ลงถ้าเป็นหยังก็ไปเฮ็ดง่ายตอนกวนเฮ็ดน่ากิน
แม่อ๋อจูหิวเตะ
เอาของเห็นพี่เซ
ขอเส
ขอฟ้าให้
ฟ้าให้
ฟ้าให้ฟ้าให้
ตาบวม
เอากันเก่งๆกันจะได้ซื้อมาจะใส่
คือมาประตูน้
ไม่มันต้องนอนอันเนี้ย
หาซื้อยากเลย
ก็จะไข่
เจ็ดเจ็ดร้อยเก้าสิบตอนนี้ซีดว่าละละอยู่เจ็ดสิบเก้าบาท
ฟ้าให้
กูก็ยังงงอยู่เลยอหย่างฟ้าให้
ว่าแล้วข้ากูเจ็บอีกแล้ว
ฟ้าผมเขียนอีกแล้ว
ฟ้าหันขึ้นหลัง
ซึ่ง
ฟ้าซึ่ง
น้องเจ้าแล้วเหรียญมุก
ฟ้าซึ้ง
แม่นฟ้าให้เดี๋ยวว่าซั่น
ฟ้าให้
ผู้ถือถามก็บ่รู้เรื่องแล้วฟ้าให้เนาะ
ก็เลยงงว่าฟ้าให้หลายเนี่ยต้นไม้เงี้ยนี่
โอ้มาธรรมศาสตร์เนาะ
ไม่ใช่ขายอ่ะ
จะไปงูกับมาซน
ไม่ใช่ขายกับเหนียวปิ้งเนี่ยกับอันกับเนื้อย่าง
เอามาเมนูซื้อมาแล้ว
ป๊าดหัวแต่เห็น
อีหยัง
เสียดนมจีนบอกมื้อนี้
นะ
ซื้อคักแต่พัก
ซื้อมาแล้วก็ไปเฮ็ดตัวน่ะ
ป๊าด
จะจัดแกงเดี๋ยวสิปล่อยเจ๊แต๋วมานะจ๊ะถึงว่าเปล่าไปน่ะ
มันมากินล่ำหรือว่า
ไปเร็วๆไปเฮ็ด
นี่แหละมัน
ปล่อยเจ็ดแถวมาเลย
หางาน
เดี๋ยวเจ๊แต๋วจะจัดการนะ
กินกับเหนียวปิ้งก็จะง่วงนอนหมด
ฝากพี่ฝากน้องเด้อก็เข้าไปใน YouTube ก็เข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าเอาบอแฟนสิเป็นไห้ของวัดศิวดลนะครับ เด้อ
มาลองวางไหนวันนี้
เออเอาขอโดนหกขอโดนหก
ลองเอาได้เราขึ้นอย่างนี้อยู่ฟังมวนอยู่เพียงเลย
บอกคนมึงเลี้ยวหาไผไปอยู่ส่งให้มึง
วอนสิเลี้ยวหาผู้ได้ลองได้แล้วนะ
เอาบ่แฟนนายสิเป็นให้คนละคน
สิขอถามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนอายสิเป็นให้
อยากเห็นทอนปิ่น
โตน้องสิบาจังได้
ไปไปอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้หน้าปกก่อน
ขอถามเจ้า
หนึ่งก่อนเร็วๆแคทหนึ่งสองสามโอเค
ที่ขอถามเจ้าเป็นแฟน
ผู้ใด
แป้นเดี๋ยวให้มา
ผู้ใดมาล่า
เขาแป้นไหมแปนแปนแปลว่าโล่งสะอาดสะอาด
ไปก่อน
สะอาดเลย
จ้าหลังน้ำเพื่อนไหนดอกเพลงแรกอะจ้ะ
อะไรกับโบรู้นะใช้ระยองขับมาจากระยองของกลัวหมกไก่ไม่หมอลำเลียงคือของวงคือกัน
เป็น
ได้ศูนย์
แคทเอาหาแนวตั้งกล้องไว้เนี่ย
ทุ่งนั้น
ให้ไอายรับประทานอาหารก่อน
นี่มีแนวเฮ็ดขาตั้งกล้องปากลาย
เนี่ยพิงไว้ดีก็ได้
เฮ็ดที่ยัง
พี่น้องเด้อครับพี่น้องอย่ามาเลือดรูดกันเก้าอี้เด้อนี่
แต่มันตรูดตรูดออกนี่คือห่างเลยเด้อน่ะ
คลิปผมคือสิบ่ครบ8นาทีดอกเนาะสิกินข้าว
ฟ้าฟ้าละโอ้เก่า
เฮ็ดจังไดมันค่อยจะครบแปด
เต้นดังจนหัวใจ
มันแจมันแดด
มันเพิ่นเสียงของสายันตาบ่ตัวของของวง
ของวงครับ
แนวเฮ็ด
โอ้มันซ้อมแล้ว
ซ้อมแล้วแล้วครับผม ของเสียนนท์ครับ
ว่าอยู่มันแต่ว่ามื้อเล่นอยู่บ้านเนี่ยบ่ม่วนเพราะว่าเพิ่นบ่ให้เพิ่นแห้ง
อีหยังติดหยังติดให้หยัง
แนวอันไหม
ดีเลยไม่หลุดมาหลายนี่ไม่หลุด
กล้อง
ผู้เดียว นี่ดิ
อันนี้กันนักเลยกล้องใหญ่
เฮียนหัก
เออกล้องนี้นักว่ะ
คือว่าใส่กาวสองหน้าซั่นนะคือไปซื้อกระดาษอันนี้มา
ยืนไป
ไม่ได้ใส่กาวสองหน้านี่
เตานี้เบิร์ดใส่กว่าเลย
ก้อนสีติดอันนี้
ให้หยังวันนี้
ลุงเวียง ลุงเวียงเงิน
มือบางกล้อง
ลุงเวียงให้ปอมานี่คือเบิร์ดเราได้ลุงเวียงนี่ผักด้างห้างยาแล้วก็น้ำยาเห็ดขอบปุ่นแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มเล็กๆ นี่เงินลุงเวียงนี่นี่หนึ่งพันหาแล้วเห็นอะไรมาพันหาเบิร์ดแล้วพอดีครับติดลบพร้อม
สิขอถามเจ้าเป็นแฟน
ยกเติมมาดิ
เอาบ่เป็น
แฟน
ว่าใส่
สิขอถามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟน
อยากฟังตะทอนปิ่นน่ะเหรอ
ขอถามเจ้าเป็นแฟน
สิขอถามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟน
โอ้ยเนาะ
เป็นให้ตัวน้องสิบาจังได้
โอ้ยไม่ไหลพี่น้องแถวนี้มันใกล้แม่น้ำอะไรน้ำมูลเหรอ น้ำมูลเหรอ
เพิ่นก็ตั้งใจฟังว่าซั่น
ขาห่างแบงสันพี่เอากระเป๋ามากันด้วยกระเป๋ากระเป๋า กระเป๋าแหมแม่พุตานมา โธ่สองยังกะซางแต่บ่มาหมอกับมึงแห้ง
แท้จริงสองหมื่นว่าเตีย
แต่ท้าย
แต่ว่าอันเขาเจ้าเซลล์น่ะแหม
เขาจะเอามาขาย
เหลือเท่าไหร่บัดเนี่ย
ในช็อปสองหมื่นแต่พอดีรู้จักกับเซลล์ใช่ไหมเขาลดให้เหลือสองร้อย
ร้อยห้าสิบ
เอาเอาให้กระเป๋าพี่ดูคุณนะคุณนะของ
เอฟซีซื้อให้เห็นว่า
เอาเป็นกระเป๋าอีแคทที่เป็นน้องอยู่ห่างกระเป๋าอ่างเปาดิ
มานี่แหละซื้อมาแล้วไม่ได้ซื้อมาได้โหลดได้หรอนี่
อ๋อของกูกับมีที่หลังว่ามาได้ในกระเป๋าฮะ
เดี๋ยวบ่แกะบ่แกะเอา
ของแกคือการยาได้ไปซื้อเบียร์
สดหายไปกดที่เสียงนี้เถอะลูกครับผม
กดกดกึกยังดีนะลูกว่าซั่น
โอ้ผมพูดกับเสียง
กำลังน้อยกินอย่างน้อย
ไว้
กินอย่างกินอย่าง
สะพายอ่านก่อน
ไล่สดจะมาอ่านคอมเมนต์
เขาต้องมาขอแล้วก็ให้
ไล่มันเป็นเสือพี่น้องมันไล่มันมาอ่านคอมเมนต์หรอกไล่
มันเอาบุญครับบ้านน้องฟิล์มมาเนี่ย
ไล่คน
วันนี้มีขนมจีนนะครับ
ไล่ไว้แล้วก็คนบอก
กินน้ำยา
ร้อนบอก
เครื่อง
มานี่
หลายแห้งครับมานิ่นผัก แต่ว่าอันนี้คือหิวเขาวแห้งครับก็เลยขอหลักกินก่อน
บ่ใส่บ่ให้เอาไว้ไปเมียนให้ตู้บ่ให้
เดี๋ยวเสียนันยาครับปุ้นสู้พี่น้องกินนะ
เขาจะทำโจ
มามามารับวัดโจจับไปยังมาขึ้นเจ็ดเก้าน่ะซื้อมา
โมเมนแปดหกเก้า
เอาว่ะ
หืม
แปด
หืมซื้อดิยังไง
ตาย
มาแล้ว
ขึ้นมาหลายตัว
ถ้ามันออกแปดเก้าเนี่ยหมานเนี่ยผมงวดนี้
นักกินแล้วบัดนี้
เก้าแปด
บักคิ้วกับบอกสองสาม
แปดเก้าหัว
คือหลายตัว
ออกแปดเก้ากับหมานแล้วครับประควร
ออกสองสามให้หนู
เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้สนิทครับพอกันในคลิปหน้าครับ
ตามพี่เปาวาเลยนะครับ
ผู้นี้ได้ยังกิน
ปาดจะว่าขึ้นคลิปไหม
เอาผมว่าเก๋จังสีได้ล่ะ ก็คลิปละหมื่นอยู่เดล่ะ
เนี่ยหันกล่องไปทางไม่เห็นป่ะพี่เปา
คนไหนก็ยื่นไหนยื่นพื้น
เอาพี่น้องคลิปนี้ ไว้ซ้ำนี้ครับ พอกันไม่คลิปหนาครับ อันนี้พี่เปาผ้าวาครับ
เอา
คลิปนี้
สวัสดีครับ
เอาทุ